ไปแล้วโอ้ยโอ้ย
ปล่อยเฉย
โอ้ย
ปล่อยปลาเลย
โอ้ย
นะจัน
อีหยังน่ะ
แพท
แพทย์โอ้ย โอ้ยได้ใช้ยาใหม่กับมือนี่แหละ เอาแพทย์
อ๋อนี่คุณรู้แต่
อีหยังโอ้ยผมเวียดนามโอ้ย โอ้ย
ได้
ยังกูเป็นบ่
เห็นมั้ยพี่
ที่เฮ็ดแล้ว
โดน
เอ้ยเดิมเฮ้ยเอาแบบได้นี่นะ
ได้
เออ เอาครับตัวแรกแหงมันครับ เอ้ย
เฮ้ย
ปลาครับผม
เดี๋ยวมาเนี่ยไปกินข้าวเที่ยงกัน
อีกถามแล้วตู้หาผักติ๋วอยู่สิ
ที่เป็นส่วนลงเลย
น้องนี่แหละเพิ่นให้เอาอันนั้นลงนะแยงลงนะ เอาป้าป้อนอยู่เนาะจะเป็นอะไรเนาะ ครับสวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องนาตะแบงพาเพลินครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มากินข้าวปลาครับ มาลงน้อง นี่ครับบรรยากาศชายทุ่งครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศอึมครึมบรรยากาศ
บรรยากาศอึมครึมมื้อนี้มุมีแดด กินกับเที่ยงน้ำกันครับเดี๋ยว หาอะไรกินก่อนมื้อนี้
ไม่แห้งมากวันนี้พี่น้อง
มาครับ พานเทครับวันนี้พานเทครับจานออดร้อยเมีย เด็กผม จานเต้นครับผมวันนี้ อุปกรณ์มีแค่แฮครับวันนี้ครับจานออดถือบัวไหมเด้อ บัว
โอ้บัวเอาดิเอาดิ
นี่ครับครบพร้อมครับนี่อุปกรณ์
ม่วงมองความได้ม่วงหน่อย กำลังหัวม่วงเลย
<coughs> หลอดกันครับเพิ่นใส่ไฟ
ไอ้น้องเนี่ยห้องน้องห้องบอลน้องเนี่ย
อันนี้ก็แมนครับ ได้เสมอน้องนี่ ครับ
โอ้คุณอาจารย์
อุปกรณ์พร้อมครับวันนี้ แก้ว มีทั้งแก้วมีเข่าครับ วันนี้ กินข้าวปลา
ปลาวันนี้หอย
นี่ครับบรรยากาศโอ้ย่าเอ้ยขอในเด้อพ่อได้กินได้อยากเด้อ จะถี่จะทาง ไปเริ่มครับไปเริ่ม แตกว่านี่ เอ้า เนี่ยมองปลาคอใหญ่สนนะ เนี่ยปลาคอใหญ่นะ โอ้ย เอาก่อนบาแรกแหกบ่มานบ่ได้จักโต
นี่แต่ปลาตอง
<laughs>
คือที่ของ มาดีด้วยจ้ะ
เอา
มาแล้วมันจะคือ
บานนี่แหละ
นี่สองปากพอดีสิเนาะว่า
ได้ไส นี่
นี่สองปากพอดีหัว
ไหล
ไม่ซอยกันเนาะ
ปีนั้น พี่ไก่บอกเข้ามาแหเดียวเนาะสิ
แค่เดียว
เดียวบ่
แหเดียวลากเอาเลยจันเนาะ
แค่เจ้า มันใหญ่เลยตัว
โอ้ เป็นในประซิวอ่าวเฮา งุ่มมันก็จักบาทบ่ ลากเอาแล้วถึงงุ่มตำตึงนี่ถึงงุ่ม หรือสิงุ่มมึงบ่
ว่าน้ำเย็นไหมจ๊ะ
มีไฟมีไฟมีไฟเดี๋ยวไปเอากระพุ้งก่อน เดี๋ยว ไป ไปขอหน่อยวะ โอ้ เท่ขึ้นแน่นอนนะวะ โอ้ฟาดเท่โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอามาเข้าบัวลงมา
โอ้เขาขอยานไปอยู่บัวนี่นะ
โอ้ลาดิ โอ้
โอ้ยจะนอน
มันสิบนนั่นบ่เคยบัวเท่าไหร่
ขอสิหาแนวอ่างเอา ที่นี่ อย่าบอกได้ว่าโดดบัวไปนะ
มันถึงรู้บ่เคยแล้วเนาะ
โอ้ อย่าให้มันรุดด้วยจานอด เอาเขาเสือเจ้าวะ
เดี๋ยวมันรู้ว่าจับแผลหัวขวาเลย
ไปแล้วโอ้ยโอ้ย
ปล่อยเฉย
โอ้ย
ปล่อยป่าเลย
โดนเลยเนาะ ที่ไปไหนเว้ย
อยู่นี่แหละ ตัวมันกับเหย้า
มันกับเฮาเนี่ย
ไม่อยากหรอกเขามีเสบียงอยู่4 ตัว ปลาเข็ง จำแจวได้หลายจาน คือได้แบบนั้นนะ
สุด
มา ห่วยที่นู่นคอยเฮ้ โอ้ คือได้นี่เนี่ยเสบียงนะ พอปีกเนี่ยนี่ไอ้พอนี่
นี่ ดูนี่
เฮ้ย
ยังอยู่
ยังอยู่เป็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่ที่
ที่เฮ็ดแล้ว
โดน
เฮ้ยเดิ เย้ยเอาแบบได้นี่นะ
ได้
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย ยิงเลยยิงเลย
เอาครับตัวแรกแหงมันครับ เอ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ย
ใส่
เดี๋ยวได้โดดออกอาจารย์
บอกว่าโอ้แหงมันแหงมันครับ โอ้สิเดลงน้ำไม่ดีครับบาดนี้ครับเอาคือรอบนี้นะครับ
พุดออกมาเนาะ
นี่ครับ ซักเลยครับ หูไม่ออก
ของอยู่กลาง ของกลางเลยจ้ะ ปีนไปเลยปีนไปเลย
มึงก่อนนะไปนั่งก่อนนะ
ตึกตึกอยู่หัน ตึกไปถึงว่าเนาะปลาดูโทษถึงกัน ตึกตึกอยู่หันเลย
แน่นอน
อยู่แท้แท้ โดดแล้ว
ฮะ
ไปยังวะ รู้ยังคอปะ
เฮ้ย แหะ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 
รู้ตัววะ
ฮะ ไปดูปกติ รุ่นต่อไปครับ มาอีกแล้ว หนึ่งเสียง เฮ้ยปลาคอ ฮะ เฮ้ย
สวยสวย
ใส่พอดีงามครับ เฮ้ย สองหน่อสองหน่อสองหน่อไซส์ รวมต่อครับรอบนี้
ไม่ใช่อะไรวะ โอ้ปลาดุกว่ะ
อยู่นี่แหละ เห็นปะ
เห็นปะ
มันเล่นเขาโก้นเหรอวะ
บ่ผมอยู่ใต้เลย
ใช่ เอาไปจาน
เอียง เอา
โอ้หมุนหมดเถี่ยมันหมุนออกจนเก็ตหล่นมาสั่น
นี่จะ
อ๋อ
ปลาปิ่งเอา โอ้
ไม่ใช่วะ
นี่แหละปลาปิ่ง
ไม่ใช่แต่ปลาดุก
เอาไปเถอะ
ยัง
เขาโกนทำไม
อาจจะของกวนนะ
พอดีแกงสามีนะซับทับตอน
อ๋อ
ดุนกันต่อครับ ทีมงานตะแบงพาเพลินครับ เบิ้งให้สนุกครับ
พี่มวล
ดูเพื่อความรื่นเริงครับผมให้สนุกสนาน เมืองบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาไปน้ำกันครับ
นี่ได้ใช่ไหม ไป โอ้ปลาดุกหาหมูไปกำเงี้ย
นั่น ไปเดิมครับปลาดุกตัวแรกครับ เป็นไงพี่ โอ้คือกำวักแท้เลย เดี๋ยวบอกได้สิทธิ์มือเขานะ โอ้ย
แล้วกัน
เอียงนั่น
แทด
แพทย์โอ้ย โอ้ยได้ซ้ายย่าไม่กับมือนี่แหละ ปลาแปด แต่พอสมควรอยู่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับปลาคอครับโอ้มีใส่ยังไง ครับครับ พอดีเลยพาเราลุยน้องต่อ
เราเนี้ยเรามา
นี่ครับปิงปลาครับผม
เดี๋ยวเรามาเนี่ยไปกินข้าวเที่ยงกัน
อีกถามแล้วตู้หาผักติ๋วอยู่เสียให้เราไปเอาตู้
โอ้ยเธอเดียวพออันพักติวอยู่เสียพอเห็นอยู่วะ
โอ้มันสิตามขั้น
มีไฟประจันรอตัว
ฮะบอมีไฟ มันยังไม่เงาครับพักติวก็ได้
โอ้ตัวนี้ว่ะ เอาไป
ป้า
พร้อมเสิร์ฟ
เล่นน้ำไว้ละ เล่นน้ำ
นะครับพี่น้องกินข้าวปลาบัดนี้ครับบัดนี้
ไปกินข้าวกันครับ
เดี๋ยวบัดนี้ทุกได้บาทนี่ หากินน้ำก่อน
กูเขา
เดี๋ยว
เจียวอ่อนแสบแหวนมันมาใส่ข้าวหอมข้าวหอมปอมไม่สีเย็นอยู่เนี่ย
คือมันคนที่โต๊ะก่อนเนาะ
เขาว่าทางเหนือตกเลย ฝนน่ะ
เป็นน้ำบ่ได้เอาหรอกข้าวเพิ่นบ่ แหกบ่ดี
บ่พอยังรุดบ่
โดด พอใหญ่รู้โอ้ใหญ่กว่าหมู่เลย เสียดายอยู่
หาบ่เห็นอยู่เลย
ยังดีอยู่พี่ครับป่ะ ยังดีอยู่
มันไปว่าวิทย์เลย
เดี๋ยวบัดนี้แหละ
หนาว
ที่เขาอิ่มนี่แหละ ลงไปวานบาทเดียวท่านเนี่ย
ปลาดุกเลย
มาครับพี่น้องหลังจากที่กินข้าวเที่ยง กินข้าวปลาอิ่มแล้วครับ สิหาปลาเมื่อกินแรงนะครับบัดนี้ ครับ คุยเงินยาวๆเลยครับเดี๋ยว ผมสีลงครับรอบบ่าย
โอ้ยจะคนเท่าน่ะ
ครับ
จะสั่นคนหนาวดิเอื้อน ความต่อไปเถอะ
ซอย โอ้
เฮ้ยคือตึกอยู่วะ
บ่ว่าตึกข่อยเหยียบ
เดี๋ยว ตัวอะไรกัน
ไปหาตีนแฮอยู่ ข่อยสิฮู้ไปนำแบบนี้แหละคันข่อย มันสิไวต่อความรู้สึกดีข่อยว่า เห็นจะโตหรอกนี่ทำบังโลด
นี่ไม่ได้
คะแนนปลามันสิบ่นอนในขอนดอก
เฮ้ยมันดีอะไรวะ
อันนี้ยังหัน
ไม่ ครับมื้อนี้กะ พากันพอแล้วครับมื้อนี้ หาปลากินแรงครับปึ้ง เมื่อเช็ค อันนี้ครับผม
เช็คผลงาน
เช็คผลงาน นี่ครับนี่
เมื่อเที่ยงกินร้ายเติบจริง
ก็พอได้กินอยู่ครับแม่ว่า เติบอยู่โอ้ แต่ปลาผู้ละโตอยู่นี่พอดีงาม นี่ครับ
ผมแรงเหมือนกัน
พอดีคนแรง ได้ต้มครับผม มื้อนี้ทีมงานนาตะแบงพาเพลินกะ อัน ยกสำนีนะครับมื้อนี้
สังแหก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นสร้างแฮก่อน
กินเหยื่อร้ายครับ
ติดตามคลิปต่อไปครับผมขอบคุณในไลฟ์ครับผมสวัสดีครับ